ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงนี้สมพงษ์ ม้าแสนหก แล้วก็พร้อมด้วยอ้ายสิงโตดาวเหนือเนาะครับเนาะ กำลังขึ้นสู่เวทีครับ กำลังสิทำการแสดงเนาะ อยู่บ้านนาแขม ตำบลนาแขม
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับผม กะมากับทีมงานหลายๆ คู่หลายๆ คนครับ ตอนนี้หมอแคนสวนเนาะครับเนาะ กำลังสิโชว์แคนแบบศิลปะอีสานของเฮาเนาะครับ ไปเบิ่งไปชมกันครับผม ในรูปแบบของคอนเสิร์ตหมอลำเนาะครับเนาะ มาหลายคู่หลายคน บ่ว่าสิเป็นนางฟ้าธิดาพร แล้วก็ยืนยง ม้าแสนหก แล้วก็พลาดอนเนาะครับเนาะ แล้วก็หมอลำแสงอรุณ ครับ พร้อมทีมงานอีกหลายๆ ท่านครับผม ตั้งแต่ทีมงานหมอลำมื้อนี้ก็มาอยู่ประมาณ 30-40 กว่าเนาะครับเนาะ ก็สิได้นำความม่วนซื่นมาฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนครับ ทีมงานข้างหลังเวทีก็หลายครับตอนนี้ มีหลายครับผม มื้อนี้เจ้าภาพ คุณพ่อเจ้าภาพของเฮาเพิ่นก็ให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ มื้อนี้ได้จ้างหมอลำมาซอยการซอยงานเนาะครับเนาะ เบิ่งเบื้องหลัง ด้านหลังเวทีของเฮาเนาะครับเนาะ ตอนนี้น้องนางหางเครื่องแดนเซอร์ก็กำลังแต่งตัวเนาะครับเนาะ เตรียมพร้อมขึ้นเวทีครับ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปด้วยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี โชคดีมีชัยสู่คู่สู่คนครับผม สวัสดีครับ